เดี๋ยว
อะไรอ่ะวันนี้สวัสดีแล้ว
เอาใหม่ใหม่สวัสดีเลยค่ะ
ไอ้เดี๋ยวพูดอะไรวะ
สวัสดีครับสวัสดีเจ๊เบียร์ด้วยนะครับผม
สวัสดีค่ะ สายห่างหายจากการ ยูทูบ มาไทย
ใช่ขออนุญาตหน่อยนะครับ
นานแล้ว ได้ค่ะถ่ายไปเลยพี่อยากทำอะไรทำอยากถามลูกค้าถามอ่ะเดี๋ยวหนูขอทำงานก่อนเออ
<laughs> ทำงานไปเลยครับทำไปเลย
คุยกับหนูไม่สนุกหรอกคุยกับบอลลูนเนี่ยเลิศ
<laughs>
อันนี้อันนี้อันนี้ดาวดวงใหม่นะ
อ๋อครับผม
บอลลูนดาวดวงใหม่บอกเลยคลิปจะปังมาบอลลูนนี่แหละบอกให้
นี่นี่นี่วันนี้มาเจอร้านดังในตำนานครับผม
ลูกค้าเก่งที่หนึ่งเดี๋ยวบอกเลยพี่
กับ ร้าน
ใครแยกตัวไปคนนี้เก่ง
เจ๊เบียร์คนละยำนี่ครับเมนูยำทะเลนะครับทุกคน
ลูกค้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แวะหมดเลยนะ
มามามาใช่ไหม
หา
ต้องแวะถามคนนี้ใช่ไหม
ที่บอลลูนค่ะนี่
สวัสดีครับ
ต้องให้ความสำคัญกับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ร้านเจ๊เบียร์คนละยำนะคะวันนี้ค่ะเรามาอยู่กันที่งานรังสิตแฟร์นะคะงานย้อนยุคที่นี่
เออ
เปิดตั้งแต่เมื่อวานเลย ลากยาวไปถึง
ยำอะไรบ้าง
ถึงวันที่ยี่สิบกว่าเลยนะคะมีคอนเสิร์ตทุกวันนะคะวันนี้พบกับทิศแอมแบบคนนวดแต่ว่าร้านเรามาเปิดทุกวันที่ดูค่ะ
ข้าวผัดอะไรลูกค้า
กุ้งสดปูสดหมึกสดแซลมอนสดหมูยกหมูยอ
อือหือ
เรายกทะเลทั้งหมดมาอยู่ที่นี่เลยค่ะพี่เริ่มต้นหนึ่งร้อยบาทค่ะยำหมูยอร้อยหนึ่งยำกุ้งสดกุ้งสุกร้อยห้าสิบนี่ลูกค้ามารับแล้วเห็นไหมคะดู
อ่า นี่นี่อ๋อแบบนี้ใช่ไหม
รสมาก
มันลอดตรงนี้แหละวะลูก
ลูกค้าดูนี่นี่
น้องโอ๊ตค่ะขอบคุณนะคะที่เราลูกค้าจริงๆนะคะเราไม่มีหน้ามาค่ะเรามีปัญญาจ้างใครมานะคะเรามาทำมาหากินของเรานะคะขายจริง ขายจริงๆ
อ่า
ไม่มีการแบบว่ามาช่วยซื้อหน่อยไม่มีค่ะลูกค้าคือเดินเข้ามา
อ่า
walk เข้ามา walk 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 เข้ามาเลยค่ะสดสดสดแล้วค่ะ
อ่า
เชื่อยังเชื่อ
ใช่ใช่
เราไปทุกที่เราไปทุกที่ค่ะไม่ว่าจะเป็น
ยัง เชื่อยัง
ปราจีนกบินทร์บุรีนครชัยศรีนครสวรรค์นะคะประจวบคีรีขันธ์เราก็ไปมาหมดเลยค่ะคุณพี่ค่ะ
ใส่ไม้ใช่ไหมเนี่ย เนี่ย
ขอบคุณมากเลยแวะมาได้เลยค่ะที่มันเลิศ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 
เชื่อไหมว่าเบียร์ไม่
นี่
แม่เบียร์อยากโฆษณาแล้วความแซ่บ
ต้องพูดเลย
รับนาน
จริงๆค่ะ
สวัสดีครับพี่เอก
ความแซ่บ
ไม่ได้เจอกันในรอบกี่ปี
โอ้ยหลาย
เฮ้ยขายยำแล้วนะคะ
ยัง เลิศ
ตามมาได้เลยพี่ นี่ ยำอร่อยนะคะ อร่อยค่ะแต่ยังไม่ได้กินแต่บอกว่าอร่อยแล้วนะคะเห็นไหมล่ะเพราะว่ายืนหยิกแขน
ขออนุญาตนะครับผม
เคยไปกิน
อยู่
เคยไปกินแล้ว
เคยไปขายไอ้ดูช่องนี้ไม่รู้
ว้ายใช่ถูกต้องถูกต้องค่ะเคยไปขายที่พระรามสองเลิศเป็น
นี่ไง
อันนี้เป็นยำรวมครับ
ไงครับพี่เลิศนะคะเลิศแต่อันนี้จะบอกว่าเป็น
เลิศ
สองร้อยแค่นั้นแหละ
ยำปรับสูตรใหม่ สูตรนี้คือเด็ดเด็ดกว่าเดิม
อืม
มากมาย
หอมมะนาวมาก มะนาวเราปลูกเองค่ะ
บุกเอง
ถูกไหมอ่ะ
ที่บ้านเรามีสวนมะนาวเองค่ะแท้ค่ะ
พอเลยหายเลย
อุ้ยโลอ้าว ทะเลโลด
เชื่อยัง กูบอกแล้วไม่
นี่อะไรมั่วแล้วเนี่ยอันนี้
ตอนนี้คันพาขายยังไปไหน
มามาครับงานยังไม่ถึง
แม่สุกหรือเปล่า
เอาเออ
อ้าวทำทำสุกไปเดี๋ยวทำไป
ได้ได้ได้
คุณเกะคุณไก่มาก่อนคุณไก่คุณไก่ ไปสุกแล้วคุณไก่
นี่วันนี้เห็นหมดหลบกันไม่ได้แล้ว
นี่มาดู
มีอะไรมั่ง
ไม่เคย ไม่เคยหลบอยู่แล้วอยากซื้อก็ซื้อไม่อยากซื้อก็ป้ายหน้าเลยค่ะ
เมื่อกี้หนูสั่งสุกใช่ไหมลูก สั่งสุกแล้วเกชื่อคุณเลยนะ
ขายไม่ขายเหมือนทุกๆร้านที่เขาขายกันนั่นแหละ
คุณเลยนะ
มานั่งแอบเพื่อ
ชื่อชื่ออะไรนะ
พี่ที่คั้นมะนาวไม่มีอะหนู
ไม่ทันแล้วไม่ไหวนมแข็งเลย
สุกใช่ไหมโอเคสุกเนาะ
ขายแม่งนี่แหละ สิบวิก็สิบสไตล์
สวัสดีค่ะ มาหาหนูก่อนพี่สาว
อ่ามาล่ะ
แม่จ๋าหนูหนูแย่งนะยังไม่ได้แม่
เดี๋ยวบอกแล้วถ้าถ่ายบอลลูนเราจะเลิศคนเขาเบื่อแล้วแบบเนี้ย
รวมทะเลค่ะรสสุด
เหมือนเดิมที่คนเขากินแล้วแหละต้องถ่ายนี่
เหมือนเดิมเหมือนเดิมแน่
ไม่ลา
ดู
ชี้ทางช่องรวย
อ๋อคนนี้ใช่ไหมต้องคนนี้ใช่ไหม
เอาไปแยกน้ำยำไหมคะ
สั่งได้เลยนะครับพี่ เอาเมนูด้านนี้เลยครับ
ยำไปเลยก็ได้ค่ะ
ที่แวะเนี่ยไม่ได้แวะเพราะนี่นะแวะเพราะนี่นะ
เหรอชื่อคุณเลยคะ คุณจอย
<laughs> ใช่นี่แหละ
แป๊บเดียวค่ะสองร้อยบาทค่ะพี่จอยดูเก็บไปเลยนะคะพี่นี่ค่ะตักค่ะ
เจ๊เบียร์งานมีตั้งแต่วันไหนถึงวันไหน
สแกนได้ค่ะได้ด้วยค่ะ
สาม
อ๋อ
โอ้ดู
เขามาแวงว่ายำแรกคืออร่อยจริงๆอันนี้เรื่องจริงคืออร่อยรสชาติของที่อันนี้ปรับสูตรใหม่แล้วนะคะเป็นปีสองพันยี่สิบสี่แล้วเปลี่ยนโปรแกรมแล้ว
นี่นี่
ถูกถอดชิปถอดชิปปีเก่าออกแล้วใส่ชิปใหม่
อ่า
เอ้ย
อย่างที่ร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์ที่ชลบุรีก็ช่วยไม่ได้ก็สู้ไม่ได้
เอ้ย เอาแล้วเอาแล้วเกเปิลเดือดร้อนแล้วนะ
ร้านเปิ้ลศิลปี
เอาแล้วไง
ครับ
ร้านร้านเปิ้ลอะไรทุกอย่างที่อยู่ในสารกลางเนี่ย
จ้า เกเปิลว่าไงครับสู้ไหมครับเกเปิล
เคยไปครั้งหนึ่งก็งั้นๆแหละ
เออ โอ้โห
แล้วเบื่อยายเบียร์จริงเลย
ว่าดราม่าทุกวันเลย
นะ น้องสาวน้องสาวอันนี้น้องสาว
ครับผม
ตอนนี้ลูกค้าเริ่มเริ่มมารุมเต็มร้านแล้วนะครับผม
ให้ดู
ลูกค้าแวะก่อนได้นะ
โอ้
เอทะเลสุกค่ะขอโทษค่ะ
เรียบร้อย ทะเลทะเลลวก
ขอบคุณค่ะ
ทะเล
เราได้อยู่กับคนดูนี่มันมัน
ของพี่ก็คือจะสุกปลาหมึกสุกอันนี้ดิบดิบหรือจะเอาสุกหมดเลย
นี่ยำเรายำเรา
รู้ใช่ไหม
สุกสุก
สตาร์ทที่ราคาอะไรเจ๊เบียร์
ร้อยเดียว
ร้อยเดียว
ร้อยเดียวร้อยห้าสิบสองร้อยจบแพงสุดถ้าเกิดว่าจะเพิ่มแซลมอนก็สองร้อยห้าสิบแค่นั้นพอแล้ว
อ๋อ
หลายอย่างเวียนหัวก็รู้อยู่เวียนไปขายหลายอย่างขายชลบุรีไปขายสี่อย่างปะ
ใช่
ห้าอย่างจำไม่ได้
อ๋อ
ได้สุกเลยค่ะ
อยากอยากซื้อหลายอย่างไปร้านอื่นเลย
เพราะว่าเพราะว่าของทุกอย่างคือ
มีแค่นี้นะกูเตรียมไม่ไหวกูเหนื่อย
วันต่อวันหนูต้องขายหมดไม่ได้
มันไม่มีเวลาแดกเหล้าไงเข้าใจไหม
แล้วร้านเจ๊เปิ้ลเป็นไง
จากกระเบยยันเรือไททานิก จริงเดี๋ยวไปว่าถ้าเบียร์มีร้านยำนะกูไปก่อนละกูไม่อยู่ละ แล้วผัวไม่ได้ช่วยด้วยไงผัวไปถ่ายร้านนั้นทีร้านนี้ทีไปถ่ายร้านละยำทีอะไรทีผัวไม่อยู่ให้เมียกับลูกน้องอยู่ไม่เอาแล้วผัวงี้กูเลิก
อ่า
เบื่อเบื่อคนนี้
เออเจอจริงตัวจริงเสียงจริงก็ต้องเกเบียร์คนนี้นะผม
กูรู้จริง
สายฮา
เด็กน้ำยาไว้ไม่ล้าไม่ล้า
เคยไปมาแล้ว
ได้ เดี๋ยวผมบอกไอ้ไอ้จัดเต็มระบบเองนะ
ไม่ล้าบอกบ้านนั้นรวมทะเลโอเค กระจุกจิก
ไม่ล้าบอกคนอ๋อรวมไม่ล้ามอน
อ๋อ แยกน้ำแยกน้ำก็ได้นะทุกคน
แยกน้ำครับแยกน้ำได้ครับ
อ๋อ
อ่ะไม่แยกจะไปกี่ดอก
ไม่ใช่พูดถึงคิวโน้นคิว
ภาษาดอกไม้มาอีกแล้ว
ดอกดอก หมายถึงดอกไม้ดอกกุหลาบดอกอะไรเนี่ย
ความธรรมดาความธรรมชาติแซวลูกค้าบ้างสวัสดีค่ะลูกค้าจ๋าน่ารักแวะก่อนไอ
อืม
อยากกินนะลูกค้ามีหนวดไหมอยากเรียนหนวดเขา เหมือนตอนชลบุรีอะโลก
อืม
ว่า ไข่
พี่จะกินไข่หมึกหรือจะกินไข่หนูล่ะ
ไข่หมึก เนาะ
อยากกินไข่เลยนะ
ไข่ไข่ไข่หมึกก็ไข่หนู
หนูมีไข่ด้วยเหรอ
มีตั้งนานแล้ว สักครู่นะคะลูกค้า
เดี๋ยวเรายังไม่ทักทายน้องบอลลูนนะเดี๋ยวค่อยทักทาย
เออต้องทักทายน้องบอลลูนแล้วตะเลิศไม่ได้บอกให้คนจะติดใจ
ได้
คนคนเขาเบื่อดูเบียร์แล้วไง
อืมฟู สอบสู้ชลบุรีได้ไหม
ไม่ได้สู้สู้ชลบุรีไม่ได้
ใช่ไหม
ชลบุรีของมันสดจริงมันติดทะเลนะ
อ่าฮะ
แต่
นี่ดูหมึกดูหมึก
ลูกค้าลูกค้าเข้าใจลูกค้าเข้าใจเวลากินอย่างเงี้ยลูกค้าก็จะเข้าใจในบางพื้นที่
คือกระจายกระจายทุกอย่าง
แต่เราทำด้วยสมเหตุสมผลไงจะหาว่าปูปลาหมึกแบบวิ่งได้ปูวิ่งได้ไม่มีหรอกพี่กรุงเทพขายแม่มโลเท่าไหร่ใช่ไหมล่ะ
สองร้อยนี่น่าจะสองใบจบ แล้วยังราคาสี่ร้อยห้าสิบเนี้ย เพิ่มเพิ่มอีกห้าสิบบาทเลยนะ
โอ้มีแซลมอนด้วย
แต่ว่าที่หนูไม่ได้
อย่างนี้สองร้อยห้าสิบ
ไม่ใช่
ใช่เท่านี้แหละ
เพราะว่าอันนี้อันนี้ร้อยยี่สิบ
อืม
อยากได้เยอะไปกว่านี้ให้หาผัวเป็นไต่เรือนะ หรือไม่ก็ไปหาผัวที่อยู่แถวชลบุรีอะผัวที่มันออกเรือ
ใช่ไหม
เออแล้วไปทำกินเองเลย
เออ
เออ
อยากได้เยอะกว่านี้ไปตลาดแล้วซื้อแม่ไปทำกินเองเลย
ดู ได้เยอะสุดนะครับเนี่ย
ใช่ไหม
เหนื่อยแล้ว
สองร้อยห้าสิบ
แชร์แล้วแม่ขอบคุณครับพี่หมวยขอบคุณครับขอบคุณทุกคนค่ะ
สวัสดีนะครับสวัสดี เอฟซีเจเบียร์คนละยำนะครับผม
ตามมาหลอกหลอนทุกที่เลยค่ะ วันนี้คนเน็ตไม่ค่อยดีมันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ ไม่รู้เลยอ่ะ
ดูปูดิสดๆเด้งๆเลย
ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก
สด ใสกิ้งเลย
ไม่ค่อยเท่าไหร่สู้ชลบุรีไม่ได้
อันนี้คือความจริง
ใช่คือความจริง แต่ขายได้วันละปูวันยี่สิบโลก็โอเคแล้วนะวันละยี่สิบโลนะ ตัดแม่งนมแข็งไปข้างอ่ะ
อ๋อ นั่งแกะกันแกะเองด้วยใช่ไหมครับ
ทางร้านแกะให้หมด
อ๋อ
เขาแกะให้เราหมด
ครับ
สั่งแล้วทางร้านแกะให้เราหมดกุ้งแกะให้เราหมดหมึกหั่นให้เรียบร้อย
อ๋อ
เราก็ไปดิวแรกๆที่ก็เหมือนตอนที่เบียร์อยู่ชลบุรีเบียร์ไม่เคยตื่นเช้านะตื่นเช้าแค่สองสามวันแรกเนาะตื่นมาไปตอแหลตอแหลกับ
อืม
อ่ะ
แม่ค้าแล้วก็ไปดิวกับเขาแล้วก็ให้เขาทำให้เรา
อืม
ใครจะมาบ้าตื่นหกโมงเช้าทุกวันกูไม่ตื่นด้วยคนละอีดอก
แล้วก็มาแกะเองนี่ไม่ไม่ได้นะ
ก่อนเราจะต้องดิวให้เขาเรียบร้อยก่อนพอเปิดสามทุ่มเบียร์ก็ไปสอนน้องมันสามทุ่มก็เริ่มสั่งของละสั่งของให้เรียบร้อยว่ากี่โมงกี่โมงอ่านเราไปเอาใช่ไหมอย่างเงี้ยไอ้พวกนี้ไปเอาตอนแรกจะมานั่งตื่นเช้ามานั่งเดินจ่ายตลาดไม่ไหวค่ะ
อ๋อ อืมใช่ใช่
พอสามทุ่มเริ่มสั่งของแล้วให้เขาทำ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 อย่างเงี้ย เขาก็จะเพิ่มราคาขึ้นมาหน่อยอย่างเงี้ย แต่เราก็จะได้ในของที่เราต้องการถ้าเราต้องมานั่นั่งทำเองถ่ายก่อนค่ะ
ใช่
สวัสดีค่ะแวะก่อนได้จ้าลูกค้าจ๋า
แต่สดจริงนะครับทุกคนดู
แวะก่อนได้นะคะ
อืม
แวะก่อนได้ค่ะลูกค้า
สดสดเลย
อะไรดีคะ มันสนุกไปอีกแบบ
เสร็จนี้ไปไหนต่อลพบุรี
อันนี้ก็ไปงานพอเสร็จจากนี้วันที่ยี่สิบสามใช่ไหมวันที่ยี่สิบหกก็ไปงานกระท้อนลพบุรีต่อ
กระท้อนลพบุรี
อ๋อ
งานกระท้อนลพบุรีสิบวันสิบคืนขายตามงานมันกว่า
อ๋อครับเนาะ
ใช่ไหม
ขายตามงานส่วนมากจะขายตามงานมันมันแล้ว
แล้วเมื่อไหร่จะไปงานแถวชลบุรีมั้งอ่ะ
ไม่รู้กันเนี่ยเนี่ยมันอยู่ที่คนนี้
อ๋อคนรับ
มันอยู่ที่ไอเบนมันอยู่ที่ไอเบน
อ๋อคน
ทำไมไม่ไปมั้งอ่ะ
คนละ
คน
อันนี้มันก็มันแล้วมันจะมันมันจะ
เนี่ยงานวิ่งควายงานประจำปีไม่ไปวะคนเยอะๆอ่ะ
คนรับ
เบน มีงานวิ่งควายที่ชลบุรีอ่ะ
ทำไมไม่ไปอ่ะ เดือนตุลา
สวัสดีจ้าเดือนตุลาให้มันถึงก่อนพี่เอก
เดือนตุลา ก็พูดให้ฟัง สิบสี่ สิบสี่
อ๋อ เอา เจ๊เบียร์บอกว่า
สวัสดีค่ะแม่ก่อนเลยค่ะ
เดี๋ยวไว้พี่ส่งให้เจ๊เบียร์กันล่ะ
ครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนทุกคนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปผมวันนี้มาอยู่ที่ร้านเจ๊เบียร์คนละยำนะผมร้านดังในตำนานนะครับทุกคน
เข้าไปถ่ายตาดูดิทักมาเท่าไหร่
ดูเมนูแก
ไหนเดี๋ยวก่อนคุยผู้ชายแป๊บนึง
ตามนี้เลย
อ่ะผู้ชาย